My damn face.
โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม PUBG Mobile ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่น <coughs> PUBG Mobile เช่นกัน แต่ว่ามันจะเป็นโหมดอันนี้โหมด Arena <coughs> ขออภัยด้วยถ้าแบบผมไอเยอะเกินไปเพราะว่าแบบติดคอมันเลยรู้ติดคอ ซึ่งวันนี้นะผมจะมาลองเล่น แบบนี้มาเป็นแมปที่แบบเอาไว้ฝึก ซึ่งวันนี้ผมจะมาแบบฝึกพัฒนาการฝีมือของผมหลังจากที่เล่นมาทั้งหมด 10 EP อ๋อ ได้เลยวะ โอ้โห ไอเวนไปเลยจะเลือกนายสุกโจะอุ้ย เท่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีใหม่ต้องมีเรื่องของดีๆเอาละเรามาอยู่กับ PUBG Mobile ดูดิว่าแบบเราจะฝีมือเราจะพัฒนาเก่งขึ้นหรือเปล่า เรียนรู้เมื่อเช้าเนี่ยไอ้สเต็ปนั่งแล้วก็สไลด์เนี่ยอ้าวเฮียคือไม่ทันได้ยิงเลยวีนกำลังเมาก็สไลด์เนี่ยตาย นี่โคตรเท่สไลด์ทีเสื้อแม่งเปื้อนขี้โคลนหมดละมาพี่เอาจริงแล้วน้อง สไลด์แม่งยิงกว่าสไลด์หนอนเลยฮะโอ้โหมึงดีบทีนี่โอ้เสื้อแม่งเปื้อนหมดละหัวแตกซูดโบซูดโบซูดโบนี่ไอ้นี่ซูดโบไอ้นี่คือซูดโบเฮียอะไรมันวะเนี่ยไอ้คิสเบสเบกบโบนี่ซูดโบโอ้เฮียกูสไลด์จนกูตายเลยยัดเคซูดโบซูดโบไอ้นี่คือซูดโบไอ้นี่ซูสกุไอ้นี่สกุลซูโบโบหัวแตกไอ้เฮียแม่งไอ้นี่ซูดโบ go let's go let's go ไอ้นี่คือซูดโบเราจะพูดคำนี้มันปลุกใจไอ้นี่ซูดโบโบเอ้ยแม่งกดหมดแม็กเลยเฮียโอ้ยหัวแตกเบบี้ซูดโบไอ้นี่คือซูดโบคำเฮียไม่รู้ไอ้ซูดโบซูดโบไม่รู้ว่าเซดมูไอ้สัตว์ไอ้นี่คือซูดโบเจแหละไอ้นี่เจแหละไอ้นี่เจแหละสไลด์เอาเฮียแม่งมานอนยิงกูเม็ดเดียวกูแตกเลยไอเวนไอ้นี่คือซูดโบไอ้นี่คือซูดโบโอ้นายช็อตไอ้นี่ซูดโบเย็ดเอาเฮียกูกำลังจะโชว์โอ้โหด้านหลัง3ตัว ไอ้นี่คือสโนโบ ฟ้าสไลด์ไป ฟ้า สไลด์ไป ฟ้าไอ้เหี้ยแม่งสไลด์หนอนแม่งข้อเท้าเคสหมดแล้วมันเนี่ย ไม่ปลอดภัยทุกที่แหละ โอ้โหระเบิดแฟลช โอ้โหเย็นขนาด ไอ้นี่คือซูเดโบไอ้นี่คือซูเดโบ ไหนวะ ไอ้นี่คือซูเดโบโคโบโกโลโบโอโกเดี๋ยวโคตรเท่ฝีมือนี่อัปเดตนะได้ไก่กากับโปกโลก อ้าวเหี้ย ไปดูไอ้นี่คือซูเดโบ ไอ้นี่คือซูมาคัมโบ คำเหี้ยเลยไม่รู้อ่านยากอยู่ ไอ้นี่คือซูเดโบไอ้นี่คือซูเดโบ คอมโบ เหี้ยมันเพื่อนนี่ว่ะ มาแตกไอ้นี่คือซูเดโบไอ้นี่คือซูเดโบ ไอ้นี่คือสมาคัมโบ9 คิวแล้วผมโคตรแบกทีมเลยนะโอ้ถ้าไม่มีผมนี่ชนะไอ้แพ้แน่นอนเดี๋ยวมันก็แพ้แล้วเนี่ยว่ะ นี่สไลด์นอนแล้วก็ยิงเนี่ยโคตรเท่ ช็อตแบบนี้หาไม่ได้นะจะบอกให้ หัวแตก จะบังดิเพื่อน โอ้โหมึงจะให้กูโดนระเบิดตายได้ไงวะ สุ่มของมา ล้างดวง PUBG ของดีปีใหม่ โอ้โหโอ้โหดีเนาะไอสัตว์ หัวแตก <laughs> ไอ้นี่คือซูเดบูไอ้นี่คือซูเดบู ถือปืนไว้ป้องกันตัวเฮียวิ่งไปถือปืนไปอ่ะ มั่นคงมั่นคั่งยิ่งยังยิ่งยง ต้องชนะเว้ยเพื่อลูกเมีย เย็ดเคว นอนยิงเย็ดเคว ไอ้นี่คือซูเดบู นี่ดูไว้ใครแบก ดูไว้ใครแบกไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
อ้าวเหี้ยแม่งไม่ใช่กูนี่หว่าโอ้24 คิวโคตรโหดเลยแรงบอลด้วยแต่กูแรงแค่แรงโกยังแบกเขาไม่ได้เลยโคตรกาก